เกมนี้สำคัญมากโค้ชจุนครับก็คือเกมลั่นระฆังครับว่าฟุตบอลอังกฤษจะกลับมาเมื่อก่อนคือ
ครับ อือฮึ
Charity Shield นะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็น Community Shield ที่สนามนิวเวมบลีย์นะครับมหานครลอนดอน 21 นาฬิกาวันอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลแชมป์ premierleague จะพบกับคริสตัลพาเลซแชมป์ FA ครับนะฮะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ปิดสนามให้ลิเวอร์พูลชูถ้วยเมื่อ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ แล้วเกมนั้นอย่าลืมนะเสมอกันไป1-1
เจอกันอีกแล้ว ใช่นะครับ
แล้วโดยที่ พาเลซเองยิงนำก่อนด้วย
<laughs> แต่ว่าตอนนั้นลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่า
คนละโฉม
ใช่แล้วก็ตอนนั้นปล่อยเกียร์ว่างไปแล้ว
ใช่มันแหมมันทุกอย่างมันสำเร็จไปหมดแล้ว
ใช่
มันก็เลยเดินด้วยไม่เต็มสูบแต่สิ่งที่มันตามมาคือแนวทางการเล่นในเวลานี้การเปลี่ยนโฉมสำคัญ
โค้ชจุนครับลิเวอร์พูล
ครับ
เสีย ดาร์วินนูนเยสไปอีกคนแล้วนะ
อือฮึ
เท่ากับว่ากองหน้าของลิเวอร์พูลในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไปแล้ว3คนนะครับ
ครับ
ก็คือหลุยส์ดิอาซเนี่ยย้ายไปไบเยิร์น
อะฮะ
นะครับดาวินเนี่ยย้ายไปที่อัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียส่วนดิโอโกโชต้าเนี่ยก็ได้จากไป
ครับ อืม
อย่างจากอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วดูจากแนวขุมกำลังแนวลึกข้างหน้าลิเวอร์พูลเนี่ย สำรองเป็นเด็กหมดแล้วมันพอเหรอ
คือที่เราบอกว่าการได้โอเคการเสียดีอาร์ตการเสียโชต้าด้วยนะครับแล้วก็ภาพต่อมาคือการที่ไม่มีตัวเปลี่ยนที่สามารถพลิกจังหวะเกมได้
ครับ ดาวินน่ะ
เขาสามารถเป็นนักเตะที่เปลี่ยนเกมได้
ใช่
ตั้งคำถามต่อว่าจะดัดใครโอเคในเวลานี้มีไอ้เจ้าหนูที่ขึ้นมาเนี่ย
ลีโอเอ็นกูโมฮา
มันทำให้ดูทุกอย่างมันดูสดใส แต่มันเป็นตัวด้านข้าง
ใช่ก็คือจะไปเล่นทางนั้นอะทางแคบนั่นแหละนะครับ
ใช่ แล้วมันเป็นพื้นที่ที่กักโปก็ยังจะยึดสัมปทานตรงนั้นให้ได้เราก็มองต่อว่าโอเคสองคนนี้เป็นตัวเปลี่ยนที่ดีกันได้ละอ่ะต่อมาว่าถ้าหน้าเป้าในเวลานี้
เอกิติเก้
เอเกติเก้
กับแดนส์
แล้วยังไม่มีใครอ่ะ
ห่างนะโค้ชจุน
ใช่ ซึ่ง
นี่ผมยังไม่นับเคียซ่านะครึ่งเคียซ่าก็ห่างนะ
เคียซ่าก็ลงมาแค่ตอนคนอื่นเขาดูแบบประสบการณ์เอามาใช้แค่นั้นอ่ะแต่ไม่ได้แบบเป็นแกนหลักได้ไงในเวลานี้ถามว่าเอเกติเก้เองแทบจะไม่มีคู่แข่งเลย
โอ้ไม่มีคู่แข่งเลยส่วนฝั่งซาร่าก็ยิ่งหนักเพราะซาร่านี่ไม่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วถ้าไม่เจ็บคือซาร่านี่เป็นนักบอลคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเจ็บนะฮะ
ครับ ใช่
แต่ตัวสำรองคือเบนโดกซึ่งกำลังจะขายนะครับ
โอ้โหดู
กำลังเจรจาขายอยู่ด้วย นี่ผมก็เลยรู้สึก
เท่ากับว่า ห่วงหน้าเป้า ถ้าซื้อมาไม่ต้องเกรด A หรอกแต่เป็นเกรด B ที่มี
จริง
วิธีการที่เข้าใจและเล่นกับรับสถานการณ์กับเป็นตัวเปลี่ยนที่ดีได้
แต่ข่าวมันออกมาลิเวอร์พูลเล่นของหนักนั้นเลยสองคนก็คือแน่นอนที่อยู่ในหน้าข่าวตลอดเวอย่างอเล็กซานเดอร์อิซัก
ครับ
แล้วก็อีกคนก็คือแบลลี่บาโคล่า
โอ้
ถ้าบาโคล่ามาเนี่ยมันซ้ายจัดอะ
ใช่มันจะเอียงอีกมันก็จะไปออกไปทางกักโปไปออกไปทางไอ้เจ้าหนูเอ็นบู
เอ็นกุโมฮา
ครับ โอ้โหผมก็เลยมองว่าโอเคอาจจะ
ใช่ไหมโค้ชจุน
ใน สควอตข้างหน้าละแต่ที่ห่วงต่อมาคือเกมที่เสียประตูให้2ลูกวันนั้นน่ะ
คู่เซนเตอร์แบ็กครับ
ถูกต้อง
คือคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ย
วัน
คือมันดูอย่างนี้ก็คือว่า หลายคนมองว่าต้องซื้อแน่นอนเราก็มองเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่การไปเจรจากับบุคคลที่3เนี่ย
อืม
คือคุณมาเนี่ยคุณเป็นตัวสำรองไง
ครับ
เพราะคุณต้องสำรองโกนาเต้กับฟานได
มันต้องรับกับสถานการณ์นั้นได้นะ
ใช่
ให้จบนะ
เนี่ยมันสำคัญตรงนี้เพราะว่าทั้งโจโกเมสเนี่ยเราเลิกหวังไปเถอะผมบอกเลยตัดเป็นเหลือศูนย์ไปเลย
ถูกต้อง ครับ
นะครับแล้วที่เหลือลิเวอร์พูลไม่มีเซนเตอร์พยายามจะดัดวาตารุเอนโดมายืน
กาเฟนแบกมายืน
โอ้โหนะฮะดัดแอนดรูโรเบอร์สัน
ครับ
ซิมิการ์ดก็พังมาแล้ว
อืม
และนี่คือเกมจริงนะ
ใช่ อ่ะเป็นเกมจริงที่บอกว่าเป็นการสตาร์ทที่ เปิดหัวกับความเชื่อมั่นของแฟนบอลหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยโหมันยกกระบี่เลยนะ
ใช่ครับ ว่าการซื้อตัวมา 7-8 คนแบบนี้แล้วก็เสียข้างหน้าเนี่ย
ครับ อืม
ไปเยอะมากนะโค้ชจุนนะ
ครับ
โอ้มันดูบางลงอะลิเวอร์พูลมันไม่ได้
<laughs> บุญครับมันซื้อมาเต็มอัตราศึกแล้วแต่สุดท้ายมันยังมีรอยรั่วให้เห็น
ใช่ มันเหมือนว่าซ่อมบ้านแล้วไม่เสร็จอะ
อืมใช่
หลังคารั่ว
หลังคารั่วทำบ้านใหม่ อ่ะแต่ก็ยังเชื่อมั่นแนวทางการเล่นจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าถ้าเกมรุกมันตอบโจทย์ว่าต่อให้เสียเท่าไหร่แล้วอย่างเกมนี้
โอเค
อ่ะเสียเท่าไหร่ยิงให้มากกว่านั้น
โอเคโอเค
คุณก็ยังเป็นผู้ชนะ
โอเค
แต่คุณจะยืนระยะอย่างนี้ตลอดเวลาไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เพราะว่าโครงสร้างมันไม่แข็งแรงไง
อ่า
ปีที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมลิเวอร์พูลเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ลูกนี้ด้วย
อืม
ที่ซาร่ายิงข้ามคานเนี่ย
แม่
คือบางคนเนี่ย ความจำสั้นเกินไปบอกให้ฟลอเรียนเวียสมายิงแทนเนี่ยซาร่ายิงซะจนคุณเป็นแชมป์มา9ลูกรวดนะส่วนเวียสเนี่ยยิงลูกโทษไม่ค่อยเข้านะบอกให้
ครับ อ่า เคยยิงไม่เข้ามาแล้วเราเห็นลูกอย่างเงี้ย
โอ้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปจำอะไรแค่วันเดียวแล้วลืมนะเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้กันหมดเลยนะฮะ
ไม่ได้ ครับแหมแฮร์รี่เคนยังพลาดเลย
ใช่มันพลาดกันได้เพราะฉะนั้น
<laughs> ลื่นนะ
โอ้โค้ชจุน
ครับ
มันไม่เหมือนปีที่แล้วท่านผู้ชมอย่างหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลอ่ะ
ครับ
ปีที่แล้วพอออกสตาร์ทพอครบไปเนี่ยไม่ต้องซื้อใครเลยแล้วทุกตำแหน่งมันวางเอาไว้เนี่ยตำแหน่งละ2คนหมด
ครับ
แต่ว่าปีเนี้ย ไม่เท่านะ
ถูกต้อง มันยังมีสุ่มเสี่ยงที่บอกว่าเราเคยพูดตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ที่ฟันไดเองเจ็บขึ้นมาเนี่ยหรือว่าแบนเนี่ยมันจะส่งผลเลย
โอ้โห
แล้วก็เห็นจริงๆวันไหนไม่มี
ลวน
ฟันไดแล้วสิ่งที่ต่อมาต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเติมตรงนี้แล้วจะมาเบียดได้พื้นที่นี้คุณจะหมุนกับเอามาทดลอง มันสุ่มเสี่ยงแต่ในสถานการณ์จริงนะ
ครับ
อ่ะผมมองว่าเกมเนี้ยจุดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนลิเวอร์พูลเองจะจัดชุดใหญ่ขนาดไหน
เต็มแน่
อ่ะ
เต็มแน่ๆ แต่ว่าประตูนี้น่าสนใจครับ
พิม
เพราะว่าอลิสันเบเกอร์เนี่ยบินกลับมาแล้วนะ
ครับ
หลังจากที่ไปดูภรรยาเนี่ยป่วยนะฮะ รักษาตัวที่บราซิลกลับมาแล้ว แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ย
อืม
มามาดาชวิลลี่เป็นคนเล่นนะ
ผลงานก็ดีนะแต่ก็ยังเสียประตูอยู่อ่าฮะ
ใช่ไม่ได้แย่นะครับ <coughs> ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชม คริสตัลพาเลซนะครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจณเวลานี้
ครับ
คือพาเลซเป็นทีมที่ถูกมองว่านะครับ จะเสียผู้เล่นดีๆไปเต็มเลย
อืม
สุดท้ายแล้วณเวลานี้เนี่ยยังอยู่นะครับ
ใช่ครับแหม
ยังไม่เสียใครเลยนี่น่าสนใจ
การ์ดเนอร์รักษาได้อยู่ฮะ
โอ้ คือพวกเขาเนี่ยในช่วงปิดซีซั่นเนี่ยไปวุ่นวายกับการที่ว่าจะได้ไปเตะถ้วยไหนของบอลยุโรปทั้งที่มันไม่ควรเป็นนะแต่ว่าเจ้าของเดียวกันนะครับ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้โค้ชจุนครับยังอยู่หมดนะดีนเฮนเดอร์สัน
ครับ
มาร์เกอีนะครับดานิเอลมูนยอส
ครับ
อดัมบอร์ตัน
ครับ
ชองฟิลิปมาเตต้า และแอบเบรซี่เอเซ่ฮะ
โอ้โหครบหมดเลย
อยู่หมด
แนวรุกเหมือนเดิม
แล้ว fully fit
ใช่ และที่บอกว่าเราเห็น คริสตัลพาเลซในแนวทางการเล่นก่อนว่าเขาพึ่งข้างบนชัดเจน
ครับ
แล้วเกมรับเขาเข้าใจได้ดีด้วยรับแบบรับชัดเจนให้เห็นด้วย7 คนเนี่ยมีแน่ๆไอ้5-2หน้าลายเนี่ยก็เท่ากับ7คนหน้าลายที่เหลือ3คนปล่อยได้เลย
ครับ ไม่ง่ายนะ
เออ
ไม่ง่ายนะ
ครับ
พาเลซ ชุดนี้นะครับ ปราบซิตี้มานะครับในรอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพนะ
ใช่
เบาที่ไหนอ่ะ
โอ้โหเหนียวเป็นเหนียวอะใช้คำว่าโอ้โหไม่เคยเห็นการ์เนอร์เป็นคนอย่างนี้เนาะเหนียวแบบเหนียววันไหนจะแบบไม่เอาเกมลุกเลยก็มีปล่อยข้างบนไปทำมันเองแต่เกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยัง
ต้องบอกอย่างนั้น ครับ เหนียว เหนียวเหนียว
บ่งบอกเขาเล่นกับเอาบวก2เกมเลยนะ
ครับ
เกมแรกจัดชุดเล็กเล่น <coughs> ชุดเล็กทำได้ดีอีกชนะ 3-1 พอจัดชุดใหญ่แพ้ซะเลย
<laughs>
<laughs> เพราะว่าชุดใหญ่แหมจะต้องเล่นในนัดชิง
ใช่ ท่านผู้ชมสังเกตข้อหนึ่งฮะโค้ชจุนก็คือการจัดตัวล่าสุดเนี่ย
ครับ ครับ
พาเลซเนี่ยอ่านเลยว่าใช้ชุดนี้แน่เพราะว่าเกมที่ชนะเอาส์บวกที่โค้ชจุนบอกเนี่ย
อืม
เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดที่ชนะแมนซิตี้
อ่า
คือเป็นตัวจริงเป๊ะเลย
ครับ
เพราะนั้นน่าจะมาทีมนี้
อืม
ส่วนลิเวอร์พูลก็นั่นแหละครับตัวที่เจอบิลเบาแหละ
ครับ
อยู่ที่ว่าจะเปลี่ยน ประตู
ถูกต้องแค่ขยับประตูตำแหน่งตรงนั้นแล้วมีฟันได้เข้ามา2ตำแหน่งจากนั้นไปก็ไปดูว่าสิ่งที่มันตั้งคำถามฟิมปงจะได้สตาร์ทไหม
แล้วก็ฟานไดลงมา ครับ
แค่นั้นเองเท่ากับว่ามี3ตำแหน่งที่คิดว่าคริสตัลพาเลซต้องอ่านอะไรตรงนี้
ใช่ ค่ะซึ่งตอนนี้ฟิมปงน่าจะได้ลงแน่โค้ชจุนเพราะว่าคอนอร์แบดลี่ไม่ฟิตอีกแล้วนี่แหละครับที่หลายคนบอกจะเป็นตัวแทนเทรนต์เนี่ยดูบอลอย่าลืมภายใน2วัน
ครับ ห่วง แหม
<laughs> เมื่อกี้ให้วันหนึ่งแล้วนะนี่ให้2นะครับ
เทนแช่งไว้พื้นที่ตรงนี้
<laughs> ไอ้นี่มันกระดูกเปาะอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> โอ้อย่าเป็นแบบรุ่นเดิมนะฮะ
ครับ
รุ่นหมาเห่ายังเข่าบิดนะฮะนักบอลนี่อันตรายมากเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือพรีวิวนัด คอมมิวนิตี้ชิลด์ซึ่งจะเปิดโผซีซั่นใหม่ พาเลสดูแน่นตึ๊บเลย
ครับ
นะฮะจบยังไงฮะโค้ชจุนครับ
โอ้โหขอย้อนสถิติหน่อยเจอกัน5นัดหลังสุด พาเลซชนะลิเวอร์พูลได้1ครั้ง เสมอถึง2
ใช่
ลิเวอร์พูลชนะ2ครั้ง
ครับ
และเกมล่าสุดที่ก่อนปิดซีซั่นเสมอ
เสมอ ครับ
1-1 ผมมองว่าลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่กำลังสนุกกับเกมรุก
อืม
โดยที่ลืมเกมที่บอกว่า เกมรับที่มีคุณภาพ
ครับ
ไม่ต้องไขเลย
อ๋อ
พาเลซมีเกมรุกที่มีคุณภาพ
อืม
แต่พาเลซเลือกเล่นที่จะเล่น shape เพื่อเอาถ้วยไหม
นั่นแหละน่าสนใจแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีสมาธิขนาดไหนกับเกมนี้เพราะว่าไปคุยกับเกอีด้วยหรือเปล่า
เนอะ เอาให้จบนะเอ้ยมาเหอะนะเกมรับของผมขาดอยู่นะ
ครับ ครับจบเท่าไหร่ฮะโค้ชจุน
เกฮีอาจจะเปลี่ยนใจ ผมมองว่าลิเวอร์พูล จะเถลิงถ้วยให้กับเวียต
โอเค
ต้อนรับการมาของฟิมปง
แล้วก็เอกิติเก้
ตอนเอเกติเก้ แม่
มิลอสเคอร์เกสโอ้เยอะจัง
ผมว่าบทสุดท้ายลิเวอร์พูลเป็นผู้ชนะได้
เท่าไหร่ฮะ
เป็นเกมที่เดือดนะผมมองว่า 3-1
3-1 โอเคนะครับ
ครับ
โอ้โหน่าจะมัน <laughs> คู่นี้
<laughs>
ผมก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะใช้เกมรุกครับ
ครับ
ที่ปราบได้แต่เสียประตูนี่ มองว่าอันตรายเหมือนกันนะครับก็มองว่า
ใช่ครับ
เพิ่มให้อีกหน่อยเป็น 3-2 ครับแต่ใครที่ได้แชมป์รายการนี้
ไล่มา ครับ
10 ปีหลังท่านผู้ชมเป็นแชมป์ premierleague ได้แค่ครั้งเดียว
โอ้โห
นั่นก็คือแมนซิตี้นั่นเองนะครับเอาล่ะอยู่ที่ว่าอะไรจะเกิดแต่ว่าสมัยนี้ฮะอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือก็หยิบเลย
เอาไว้ก่อน
<laughs> เอาล่ะครับนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับ